ถ้าอยากเล่นเกม Free Fire เดี๋ยวผมก็จะ หาหาตัวของช่องชมพูทีวีกัน มันจะได้รู้ว่าที่ไหนเขาจะรู้นะครับ ผมชื่อคุณแพทสามสามสามครับ ถ้าอยากเล่นด้วยก็พิมพ์ชื่อมาได้เลยครับ ก็พิมพ์ชื่อมาที่การคอมเมนต์ได้ โอเค ถ้าเก่ามากนะก็เข้ามาเลยด้วยความ พวกนี้เขาต้องใช้ปืน โอ้โห คิดเกิดไทเฟอร์เลย โอ้โห เก่ามากก่อ ได้ได้ มาเราจะมาหาชื่อ นี่เสียนักรบแห่งชนเผ่าอุกะอุกะ ชนเผ่าแห่งความบ้าคลั่ง โอเคเราจะ โอ้โหมืดมาก โอ้โห มางอด้วย อืมไม่ต้องมางอหรอก รู้ตั้งนานแล้วไม่รู้ว่าไม่ต้องมางอ อืมคิดว่าตัวเองมางอด้วยเหรอ โอ้โห เราคือราชาแห่งชายชาตรี Don't know why โอ้โหอีเด็กนี่ <laughs> Yes ในที่สุดฉันก็ได้ครับ ในสุดไอเด็กนั่นก็ไม่ได้สามารถ เขาไม่สามารถ กวนฉันได้อีกต่อไป <laughs> โอเค โอเคเราจะต้อง พิมพ์ชื่อคำว่า ชม เอออะไรวะชมพู ชม หาชื่อชมพูไม่เจอวันเนี้ย นางเด็กปากดีของ นางเด็กปากดีอนุบาลสอง โอ้มีแรงด้วย ไม่ต้องบอกก็รู้แหละ อืม โอเค ถ้าเราจะคลองแรงต้องคลองที่หัวใจก่อนแป๊บ ถ้าชมพูจะมาเล่นด้วยก็ ให้ช่องชมพูทีวีกับมินิพาขวัญมาเล่นด้วยนะครับชัดจริง นะผมหมายถึงเออใครก็ไม่รู้แหละอืม เขาน่าจะเป็นช่องเพื่อนพี่แหละอืม โอเคเขาไปเล่นกันเลย จะให้ว่าคนเก่าเขาต้องใช้ปืน จัดไปไอ้น้อง